กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับผม ผมนนท์นะครับสอพอ Production นะครับ แล้วก็
ผมเสือนะครับสอพอ Production เช่นกันครับ
อ่านี่เป็นลูกพี่ของเราแล้วกันนะ แนะนำว่าคนนี้คือตัวตั้งตัวตี ก่อตั้ง production นี้ขึ้นมา
ตัวตีตัวตีผมตัวตีอย่างเดียว
ตัวตัวตีตีตีคนแรกด้วย
ตัวตีนะ
วันนี้ครับเราสองคนมามาทำอะไรกัน เรามาทำอะไรวะพี่
ต้องเล่าสั้นๆนะเดี๋ยวมันยาวไป ก็ เอ้ยจะนอนเลยเหรอ
อ๋อ
<laughs> คืออย่างที่บอกแหละมันมันมีช่วงกักตัวนะมันมี challenge กันหลายอย่างมาก challenge กันไม่ว่าจะทำอาหาร
ครับพี่
ไม่ว่าจะออกกำลังกายนะซึ่งจริงๆผมร่วม challenge ไปหมดเลยนะผมร่วม challenge ทุกอย่างทำหมดนะแต่ทีนี้ไอ้สิ่งนั้นน่ะมันทำแล้วมันทำเพื่อเพื่อตัวเราเองไงมันก็ได้กับตัวเรา
อ่าเหมือนแบบ challenge ตัวเองไปเลย
อาหารคุณจะเพื่อสุขภาพจะอะไรก็ว่ากันไปจะฟิวชั่นอะไรก็ว่ากันไป
อ่าอ่า
ทีเนี้ยเราอยากให้คือผมพูดตรงๆผมผมเป็นเด็กสังคม ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำเพื่อเพื่อคนอื่นเขาบ้าง มันเลยกลายเป็นที่มาว่างั้นเอางี้ไหมล่ะคนอื่นเขา challenge ลงรูปแฟนเก่า TikTok เนี่ย TikTok นี่กูเกลียดสุดแล้วเพราะกูทำไม่ได้
อ่า challenge เต้นอะไรเงี้ยเหรอ
เออโหไม่ไหวเลย
กูไม่ทำเหมือนกันว่ะ
นะแต่แต่เคยแอบทำไอ้เจนนุ่นโบไปทิ้ง
อ๋อเหรอ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ใช่เรา สุดท้ายเอาวะ challenge ออกกำลังกาย challenge ทำอาหารนะเราเลยบอกว่าเอาดิเราว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นใคร challenge ทำความดีเลย
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นเราบอกเอ้ยงั้นเราขอขอลองดูหน่อยได้ไหมนะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกอะเราว่ามันมันมีคนได้รับผลกระทบเนี่ยผมว่าไม่น้อย ไม่ใช่ไม่น้อยผมว่าทุกคนใครจะมากจะน้อยก็ก็ว่ากันไป
จริงพี่ ใช่
ถูกไหม
อย่างที่พี่พูดเนี่ยคำถามมีเยอะมากนะ challenge ให้คนออกมาทำความดีเนี่ยเขาจะออกมาได้ไงเขาโดนกักตัวอยู่
ไอ้งี้ไอ้เรื่องของ challenge ทำความดีเนี่ยจริงๆผมว่าผมว่าทุกคนทำความดีได้หลากหลายรูปแบบใครจะแบบไหนก็แล้วแต่ใครจะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่เราไม่ว่ากันจริงๆการทำความดีมันมีหลายอย่างนะ
ครับ
มนุษย์มันมีหลายประเภทนะนนท์
ครับพี่
มันก็มีนานาจิตตังเนาะเรามีความเดือดร้อนต่างกันไม่เหมือนกันสิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องเกิดปัญหาน้อยที่สุดกักตุนที่มันมีปัญหาตบตีแย่งชิงกันเนี่ย ต้องเกิดเรื่องนี้น้อยที่สุดการจัดระยะห่างเราต้อง control เรื่องพวกนี้ให้ดีที่สุดให้ง่ายที่สุดชุลมุนต้องไม่มีมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่างั้นเราเลือกบริจาคข้าวดีกว่าเหตุผลเพราะว่าหนึ่งอายุข้าวมันมันไม่ได้เยอะมาก
ครับ
คุณจะกักตุนยังไงมันก็อยู่ได้แค่วันเดียวผมเชื่อว่าห้ากล่องสิบกล่องที่คุณเอาไปเนี่ยคุณก็ต้องไปเผื่อแผ่คนอื่นๆอีก
คนรอบตัวของเขา
นั่นเลยเป็นที่มาว่าผมเลือกที่จะบริจาคข้าวกล่อง
พอไปแจกข้าวกล่องแน่นอนมันต้องออกข้างนอกใช่ไหม แล้ววิธีการจัดการอ่ะ ไปเจอคนเยอะๆ social distance นะพี่
อย่างแรกผมขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
โอเค มีการติดต่อประสานงาน
ที่สำนักงานเขตครั้งที่สองที่เราไปก็คือที่เทศบาลนครนนทบุรีขออนุญาตถูกต้องรวมถึงทีมงานพวกเราที่ไปตอนที่คุณไลฟ์สดคุณจะสังเกตเห็นเห็นไหมพวกเราจะไม่มียืนมุงกันเราก็จะยืนกระจายกันพอสมควร
โอเคครับ ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ครับ
แบ่งหน้าที่กันทำชัดเจนครับรวมถึงเราก็พยายามใช้ไมค์หรือเครื่องขยายเสียงเนี่ยพยายามประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเนี่ยเดินตามจุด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 แต่ละจุด
เห็นว่ามีการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้
คอนเซปต์ของเราคือวัดไข้ใส่แมสล้างมือ ไม่งั้นเดินต่อแถวเข้ามารับของจากเราไม่ได้
นี่นะทำได้นะทุกคนอย่างเงี้ยการจัดการที่ดีสามารถทำกิจกรรมที่มันดีอย่างนี้ได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำความดีแบบที่มันมีความเสี่ยงเนี่ยต้องคิดก่อนแล้วก็จัดการให้มันเรียบร้อยก่อนนะทุกคน
ครับ ถูกมันต้องเตรียมการด้วยเพราะว่าคือผมไม่ได้ห่วงเขาอย่างเดียว ผมห่วงตัวเอง
เพราะเราก็กลัวเหมือนกัน
ผมก็กลัว ผมก็กลัว
เออ
คุณดูตอนที่เราไปเห็นไหมเราใส่แมสใส่ถุงมือกันนะแต่งตัวคุณเนี่ยจะเป็นตาลิบันอยู่แล้วตอนหลังๆเออใช่
ยอมรับว่าค่อนข้างอึดอัดพอสมควรแล้วกันครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัย
ใช่แต่เราก็ต้องยอม
ทีนี้มาในเรื่องของการบริจาคและการพี่เสือหลายๆคนที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วหรือสองสัปดาห์ก่อนแล้วกันเห็นเราในการบริจาคของมาแล้วในเรื่องของการบริจาคข้าวกล่องมีการจัดกิจกรรมนอกสถานที่เขาไม่มีโอกาสได้ออกมาแต่เขาอยากทำบุญ
ครับ ก็ยินดีอันนี้ผมยินดีอยู่แล้ว
ทำไงได้บ้างพี่เสือ
ผมผมผมตั้งเป้าไว้ สองพัน กล่องคือสัปดาห์ละห้าร้อยชิ้น
ครับ
เดิมทีเลยเราคิดดิบๆคิดเล่นๆเอ้ยห้าร้อยกล่องเนี่ยคุณคิดกันตามตลาดก็คือห้าห้ายี่ห้าคือสัปดาห์ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะ
อ่า
ไม่รวมค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดไม่แต่ว่าอย่างที่บอกผมเชื่อว่าหลายคนอยากทำดี
ครับ
นะฮะมันมันอาจจะยังไม่มียังไม่มีตัวกลางมันอาจจะยังไม่มีเขาเรียกอะไรนะสะพานบุญ
อ่าอ่า
อ่ามันอาจจะหรือจะคำพูดอะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมเชื่อว่าถ้ามันมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่พร้อมจะเสียสละเนี่ยไม่ว่าจะ แรงกายนะแรงเงินนะหรือแม้แต่เพียงแค่ให้กำลังใจกันก็พอ
ครับ อืมใช่ใช่ใช่พี่
นะ นี่คุณรู้ป่ะที่ทำมาเนี่ยไม่ใช่มีคนให้กำลังใจเดี๋ยวมีคนด่าด้วยนะ
เฮ้ยก็เป็นกำลังใจอีกทางแล้วกัน
เออ อ่ะ
ถือว่าเป็นพลังบวกทั้งหมด
ใช่แต่คำด่าจริงๆเราเราก็ชอบตรงที่ มันเป็นคำด่าที่น่าน่าฟังนั่นเลยเพราะมันเอามาให้เราแบบปรับปรุงวิธีการดำเนินการการวางแผนการจัดการการขออนุญาตทุกสิ่งทุกอย่างผมถือว่า
อ่าอ่าอ่า เราเลยพยายามทำให้ออกมาที่ดีที่สุดทุกคนจะได้ด่าเราน้อยที่สุดแล้วกัน
ใช่ ถูกกฎหมายด้วยถูกต้องตามสุขสุขอะไรนะสุขลักษณะอนามัยด้วย
อ่า สุข อ่ากิจกรรมสอพลอขอทำดีของเราเนี่ย
ครับ
นะครับผมเรามีกิจกรรมเพิ่มจากนี้อีกไหม
จริงๆเรามีทั้งหมดสี่ครั้งใช่ไหม
สี่ครั้งพี่
ครั้งแรกเราทำไปแล้วที่วัดคลองเตยในอ่าครั้งที่สองที่
วัดคลองเตยใน หน้าโรงเรียนเบญจมาครับ
ครั้งที่สามก็คือที่จะถึงวันที่สองพฤษภาแล้วก็ครั้งที่สี่ครั้งสุดท้ายก็คือวันที่เก้าพฤษภา
ครับผม เรายังมีอีกสองครั้ง
ครับ
มีที่ไหนบ้างพี่เสือ
น่าจะเป็นที่หน้าโรงเรียนเบญจมาเพราะว่าขออนุญาตถูกต้อง
ทุกๆสัปดาห์น่าจะเป็นโรงเรียนเบญจมาหมด
เรื่อง ใช่
โอเค
เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องของการเว้นระยะห่างเรื่องของการวัดไข้ใส่แมสล้างมือมันมีครบถ้วน
สุดท้ายครับอยากให้พี่เสือเนี่ยฝากอะไรถึงทุกๆคนที่เขามีคำถามมาเราก่อนหน้านี้
ผมไม่รู้ว่ามีใครบ้างที่เกิดทันสังคมไทยในยุคที่มันมีเรื่องของความมีน้ำใจการช่วยเหลือซึ่งกันและกันความสามัคคีใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นสังคมเราสังคมรอยยิ้มของเราเนี่ยสยามเมืองยิ้มของเราเนี่ยผมว่าปัจจุบันเนี่ย จากจากในจากเด็กจนโตเนี่ยผมว่าความเป็นสังคมเมืองมันเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะจนจนมันทำให้สิ่งเหล่านี้ที่ผมเคยเจอเมื่อตอนเด็กๆอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันหายไป ทีนี้หลายๆครั้งที่ทุกคนมักจะพูดคำว่าเฮ้ยเราสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นวิบัติได้ไหม
มีโอกาส
โอกาสนะ
เมื่อกี้ถ้าเกิดตรงนี้ลื่นได้ลื่นเลยนะเนี่ย
แหมผม ผมนึก ผมนึกว่าคุณจะไม่ช่วย <laughs> เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเราจะใช้วิกฤตตรงนี้มาเป็นโอกาสได้ไหมโอกาสของผมในในความหมายของผมนะมันคืออะไรผมมีความรู้สึกว่าผมอยากให้สังคมไทยเนี่ยกลับมาเป็นแบบเดิม
ครับผม
นะกลับมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะกลับมารักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันนะครับด้วยเหตุผลอะไรเหตุผลอะไรผมก็ตอบไม่ได้นะเพราะผมไม่รู้ว่าโควิดมันจะอยู่กับเรานานแค่ไหน
ตอบไม่ได้จริงพี่นี่ตอบไม่ได้เลย
ผมไม่รู้จริงๆ นะเราดูจากข่าวเนี่ยเขาก็บอกสามเดือนหกเดือนบางคนบอกปีหน้าหรือสองปีนะผมมีแค่มีความรู้สึกว่าการ challenge ของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือใครก็ตามนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ย challenge แบบนี้ไปเลยนะครับผมแค่เฮ้ย ถ้าเรายังคงความดีที่เรายังทำแบบนี้กันไว้ต่อไปนะโควิดจะอยู่หรือไม่อยู่ผมไม่รู้ แต่ความดีเนี่ยมันจะอยู่ ที่สำคัญเลยคือการฟื้นฟูสังคมไทยในอดีตกลับมาความน่ารักที่ต่างชาติเราชื่นชมคนสังคมสยาม มันจะกลับมาด้วยเหตุผล อะไรอ่ะผมก็ตอบไม่ได้แต่ผมมีความรู้สึกว่าผม happy กับสังคมในอดีต ผมมีความรู้สึกว่าผมไปไหนผมไม่เคยอดตายเลยผมอยากให้ให้สังคมเรามันมันเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนั้นแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราทุกๆคนทำแบบนี้
ครับ
ด้วยกัน นะผมเชื่อว่าทุกคนออกแบบสังคมให้มันออกมาเป็นสังคมที่มีน้ำใจได้นะผมอยากให้ภาพออกมาแบบนี้นั่นแหละคือวัตถุประสงค์จริงๆของสอพอ Production ชื่นชมได้นะครับชอบกันได้นะครับติชมกันได้เราไม่ว่ากันนะครับแต่คนละไม้คนละมือคนละเรี่ยวคนละแรงของพวกท่านเนี่ยแค่แชร์คลิปของพวกเราไปนะครับเราไม่รู้ว่าคลิปของเราจะไปถึงไหนถึงใครบ้างนะครับแต่ถ้าใครมีนะครับกำลังแรงกำลังเงินนะครับร่วมกันบริจาคร่วมกับเรามาเราก็ยินดีที่จะสร้างสรรค์สังคมให้มันดีขึ้นต่อไป นะครับนี่คือวัตถุประสงค์ของเราจริงๆ
นี่คือกิจกรรมของสอพลอขอทำดีของพวกเรานะครับยังไงขอความร่วมมือของทุกคนแล้วกันไม่ต้องกดไลค์ขอกดแชร์เดี๋ยวก็พอทุกคนสามารถทำความดีได้แค่ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่านั้นนะครับสุดท้ายแล้วขอลาไปก่อนเจอกันเสาร์นี้
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์